ดาวดินถิ่นเมืองเลยนะครับนายหน้ารับฝากขายบ้านที่ดินนะครับแฟลตการเคหะร่มเกล้านะครับ วันนี้เป็นวันที่2ของการมาสำรวจหาห้องนะครับแฟลตการเคหะร่มเกล้านะครับ ในรอบของเดือนกรกฎาคมนะครับ ซึ่งตึกแรกที่เราจะไปสำรวจกันตึกนี้เลยนะครับ ตึกแรกที่จะไปสำรวจกันวันนี้คือตึก18นะครับ นี่นะครับ ไปเลยครับ ตึกที่2ของวันนี้นะครับผมนี่เลยนะครับตึกครับ มาลุยกันต่อตึกที่3ของวันนี้นะครับผมก็คือตึกนี่เลย ตึก12นี่เลยครับ บรรยากาศ มาลุยกันต่อนะครับตึกที่4ของวันนี้ครับ ตึก13นี่เลยนะครับ ลุยกันต่อนะครับตึกที่5ของวันนี้นะครับก็คือตึก14นี่เลยนะครับ มาลุยกันต่อนะครับตึกที่6ของวันนี้นะครับก็คือตึก5นี่เลยนะครับผม มาลุยกันต่อนะครับตึกที่7ของวันนี้นะครับตึก16นี่เลยนะครับ บรรยากาศ จอดรถจอดอะไรก็หน้าตึกด้วยด้านข้างด้านหลังด้วยนะครับกว้างขวางนะครับ มาลุยกันต่อนะครับตึกที่8ของวันนี้นะครับ ตึก19เลยนะครับ ก็จะติดถนนเมนนะครับ ของแฟลตเคหะร่มเกล้าครับ เราไปต่อกันที่ตึกที่9ของวันนี้นะครับผมก็คือตึก10นี่นะครับ นี่บรรยากาศ มาต่อกันตึกที่10ของวันนี้นะครับผมก็คือตึกนี่เลยนะครับผม มาลุยกันต่อนะครับตึกที่11ของวันนี้นะครับ ตึก23นี่เลยนะครับ ชมบรรยากาศด้านหน้าตึกนะครับ ฝั่งนี้แฟลตตึกที่24นะครับเป็นแฟลตตำรวจนะครับ ตึกสุดท้ายของวันนี้นะครับก็คือตึกที่ 12 นะครับผม เป็นวันที่ 2 แล้วนะครับ ในรอบของเดือนกรกฎานะครับ เป็นวันสุดท้ายด้วยนะครับ ผมรอบนี้มาสำรวจ 2 วันนะครับ ผมก็คือเมื่อวานนี้ 11 ตึกนะครับ แล้วก็วันนี้อีก 12 ตึกนะครับ รวมแล้วเป็นทั้งหมด 23 ตึกนะครับ ส่วนตึกที่ 24 นั้นเป็นแฟลตของตำรวจนะครับ ไม่ได้ขายนะครับ ผม นี่เลยนะครับ 22 นะครับ ตึกสุดท้ายของวันนี้ครับ ตึกนี้ทำเลดีนะครับ ติดเซเว่นด้วยนะครับ นี่ติดเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับแล้วก็สนามกีฬานะครับคือถนนหลักของแฟลตร่มเกล้าด้วยครับ ไว้เจอกันรอบเดือน ต่อไปนะครับ สวัสดีครับ